ก็อย่างที่ปกคลิปหรือว่าตอนต้นเรื่องนะคือ เราจะมาทำทีมจากอาเซียนเพื่อจะมา solo rank ใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ซึ่งผมก็กินเวลาฝั่งเขาไปนานมากนะครับ ก็เกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไปดูฝั่งตรงข้ามนะ ใช่ครับ แม่งโคตรตึง ดูทีม ซึ่งก็ มาสามวิสุดท้ายก็เริ่มกันดีกว่าครับ ดูว่าทีมอาเซียนจะสู้ทีมระดับ ระดับยุโรประดับโลกได้ไหม ในดิวิชั่นสี่นะฮะ ซึ่งจาก แมตช์นี้ฮะนักเตะอาเซียนจะไม่มี ชาติทั้งหมด สาม
จะไม่มีชาติที่เข้ามาเล่นในอีเวนต์นี้สามชาตินะครับเป็น
สามเดี๋ยวเข้าไปแก้ไขนะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่หน้าจอว่ามีกี่
ทีมชาติลาว ทีมชาติ
มีชาติที่มาอยู่ในทีมกี่ชาตินะอาเซียนแล้วก็มีนักเตะนะ
กัมพูชากับติมอร์เลสเตนะฮะ
อืมเขาหยุดแล้วครับ มหัศจรรย์โคตรๆเลย
ซึ่งจังหวะต่อไปนี้ก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ แต่มันก็จะเกิดเรื่องบางเรื่องขึ้นนะครับ เราก็ไปรอดูกันเลย
อ่าตอนนี้เกิดเรื่องชิบหายขึ้นแล้วครับ คือทางเราเสียจุดโทษนะครับ
ใช่ครับผมบอกทุกคนแล้วครับมันต้องเกิดเรื่องชิบหายขึ้นนะ
แม่งผมยังงงเลยฮะ ผมย้อน วี อาร์ ดูอยู่เหรอ นี่ครับ โอ้โหเฮ้ย โอ้โห ดูโกของ โกทีมชาติมาเลยนะฮะ เออเรียบร้อยครับ <laughs> เริ่มมากูก็โดนฮะสิบสิบแมตช์จะรอดไหมครับ ดูกัน อ๋ออาเซียน ซึ่งนักเตะไทยแล้วก็จะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ สุภโชคครับ ซาฟีเรียบร้อย ยิงได้นี่ก็โคตรมหัศจรรย์เลยครับ ที่กองหน้าผมก็ใช้เป็นซาฟีซารี
นั่นแค่ความสนุกชั่วคราวเพราะความชิบหายจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เกิดอะไรขึ้น ห้องตัวสำรองแล้วก็จะเป็นทีมนักเตะจากอาเซียนหมดนะฮะ อ่ะเขามาแล้ววะ ซึ่งหมดครึ่งแรกนะฮะเราก็ต้องแก้เกมแล้วนะฮะ แน่นอนตัวแรกที่เราจะเอาลงมาก็คือ ไฟซาลฮาริมนะฮะ เพราะท่านไฟอีกยังไม่ได้บอลเลยฮะเจ้าชายของอูไหน แล้ว ผมก็จะแก้ตัวเดียวก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะ แก้ตัวเดียวแล้วไอ้บรายฮาสชวนมันมาไงวะ เพราะว่าถ้าแก้มากเกินไปอาจจะไม่มีตัว เพราะนักเตะอาเซียนมันเหนื่อยง่ายอยู่แล้วโดยเฉพาะนักเตะไทย ซึ่งก็ข้ามมันอยู่ถึงตอน หกสิบสาม นาที หกสิบสามนะฮะ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นเยอะมากใช่ผม เริ่มครึ่งแรกผมก็โดนลัวสามลูก ไม่ใช่สองลูก ผมก็ไม่มี
นี่แหละครับความชิบหายที่เกิดขึ้นโดนรั้วสามลูก
ไม่มีโอกาสบุกแล้วเขาก็สวนอีกแล้ว ยอนคูอย่านะ อ้าวเฉยเลย ไอ้สวยซาฟีซารี่โอ้ กูยอมเลย กูยอมเลย มันยิงตรงตัวนั่นแหละ อ้าวไล่มาแล้วครับ ซึ่งจะตีใครแตกได้ผมก็ตัดมาถึงตอนที่ใกล้จะจบนะฮะ เพราะเราแม่งเละมาก อ่า แก้เกมผมผมก็จะเอาเป็นเหงียนกว้างหายลงมา แล้วก็ อีสาน แล้วก็อองอองชูนะฮะ ที่มันจะเปลี่ยนเกมได้แค่ไหน นี่เราเกิดเหตุการณ์ที่ผมตัดมานานนะ อองไฮ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เป็นการประเดิมนัดแรกที่เอาแล้วครับ มา เอาไง มันได้สบาย ลูกขอลูกสุดท้ายอย่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟังมึงฟังไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่
เห็นบอกว่าขอลูกสุดท้ายนี่ ไม่ใช่เหรอ ลูกสุดท้าย
อ่าประเดิมมันแรกสุดยอดมาก สถิติฮะโอ้โห
ซึ่งคลิปของเราก็ต้องเพียงพอแต่ตอนเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะเสียเกินไป
ซึ่ง
เอาง่ายๆนะใครฟังไม่รู้เรื่องคือผมบอกว่ามันต้องพอแล้ว จบๆ